วันนี้ EatTravelAlone วันนี้จะพาไปเที่ยว พระธาตุโบอ่อง นะฮะเดี๋ยวเรานั่งเรือที่นี่ที่นี่คืออ่าบ้านท่าแพตำบลท่าขนุนอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี นะฮะเป็นจุดที่เราจะนั่งเรือไปเที่ยวพระธาตุโบอ่องณจุดนี้ไปเนี่ยอีกประมาณครึ่งชั่วโมงได้เวลาแล้วครับตอนนี้เรือของพี่เขาเนี่ยมามารอเราแล้วไป ขึ้นได้เลยนะพี่นะ นี่นี่พี่นี่นี่เขาพายเอาเหรอฮะ พี่พายเอาเหรอฮะ ครับ พายเอาก็เจ๊ง เออเดี๋ยวพายเอา ตอนนี้เรือกำลังจะออกแล้วนะครับ จุดจุดที่เราขึ้นเนี่ยคือบ้านท่าแพนะครับทุกๆคนที่จะไปพระธาตุโบอ่องเนี่ยก็คือจะต้องมานั่งเรือ มานั่งเรือที่นี่กันหมดเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อ่า บ้านท่าแพฝั่งนี้เนี่ยคือตำบลท่าขนุนแต่ถ้าไปที่พระธาตุโบอ่องนี่จะเปลี่ยนเป็นตำบล
วีล็อก
ปีล็อกแล้วใช่ไหมครับพี่
ใช่ใช่ครับ
อ๋อไปได้เลยครับพี่ ตอนนี้เรือก็ออกจากบ้านท่าแพแล้วนะครับเรากำลังจะมุ่งไปที่พระธาตุโบอ่อง วันนี้มาเป็นเดือนธันวาคมนะครับอากาศดีมากเย็นสบายนะครับ ผมจะเอาเอาเอาเรือที่ไปเนี่ยเป็นเรือที่ไม่มีหลังคานะครับเพราะผมอยากได้บรรยากาศที่มองเห็นด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยที่สวยงามนะครับ ถ้ามีหลังคาก็ได้นะครับ ค่าเรือโดยเฉลี่ยแล้วอยู่ที่พันห้าใช่ไหมฮะ
ทั้งวันนะ
ทั้งวันทีนี้นั่งได้กี่คนครับหรือแล้วแต่เรือ
แล้วก็เรือ
อ่าแล้วแต่เรือนะครับพระธาตุโบอ่องเนี่ยอ่าคนยังไม่ค่อยรู้จักมากนักใช่ไหมฮะ คนคนยังมาเที่ยวน้อยอยู่นะครับ เดี๋ยวสวยงามแค่ไหนเดี๋ยวพาเพื่อนๆสมาชิกนะครับไปดูกันวันนี้น้ำเชี่ยวพามาเที่ยวรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับ แนะนำนะครับคนที่มานะครับอยากจะให้ โทรมาจองเรือก่อนนะครับเพราะว่าเรือเนี่ยโดยเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนจองเรือเยอะมากแล้วเดี๋ยวจะไม่มีเรือนั่งข้ามมาก็ติดต่อจองเรือไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเบอร์ติดต่อเนี่ยหลังจากท้ายคลิปผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับสามารถโทรมาจองเรือได้ส่วนเรื่องราคาก็ตกลงกันเองเพราะว่ามันมีไปได้อีกหลายที่ราคาจะไม่เท่ากันเรือก็บอกเขาได้ว่าเอาแบบมีหลังคาหรือไม่มีหลังคานะครับส่วนอาหารการกินจะข้ามฝั่งมาแล้วมากินก็ได้หรือจะเตรียมมากินก็ได้นะครับแต่สำหรับผมเองนะครับผมพกมาด้วยครับฉะนั้นเนี่ยรับรอง ไม่ให้อดแน่นอนนะครับ ข้างในจะเป็นหมู่บ้านกะเหรี่ยงใช่ไหมฮะ
ครับ
หมู่บ้านกะเหรี่ยงของกินก็มีเยอะอยู่แล้วนะไม่ต้องกลัวอดนะครับ ร้านอาหารนะครับ
ข้างหน้าข้างหน้าที่เห็นแพๆเนี่ยเขาเลี้ยงปลาปลากดคังนะครับ
อ๋อ
ปลาใหญ่ที่สุดเลย
เขาเลี้ยงปลากดคังอะไรเยอะแยะเลยครับ อยู่ที่ร้านอาหารก็มีนะครับ พกเสบียงมาด้วยก็ได้นะครับ เพราะว่า บางคนเนี่ยอาจจะหิวระหว่างนั่งเรือเพราะนั่งเรือเนี่ยก็เกือบเกือบชั่วโมงแล้วพกสามารถพกเสบียงมาได้ ตอนนี้เรากำลังจะถึงท่าเรือที่จะต้อง ลงเดินไปสักนิดนึงใช่ไหมครับพี่
ครับครับเนี่ยที่ที่เห็นเนี่ย
อ่า บริเวณนี้เลยใช่ไหมฮะ
ครับครับ
แล้วเดินไปอีกไกลไหมฮะ
ก็ก็ที่เห็นที่ที่เห็นเมื่อกี้เนี้ยเห็นอะไรเนี่ยเนี่ยนี่ก็ถึงแล้วนะหมู่บ้านเนี่ยแต่ว่าไล่ไล่ไปเรื่อย
ครับ ตรงนี้เขาเขาเรียกว่าหมู่บ้านโบอ่อง
ๆใช่ครับ
อืม ตอนนี้ถึงแล้ว ประมาณ สี่สิบ นาทีนิดๆครับ ไม่ได้รีบครับมาเรื่อยๆ ชมบรรยากาศระหว่างนั่งเรือมาในเขื่อนอ่าวชิราลงกรณ์นะครับ สวยงามมากครับ มีทั้งกระชังเลี้ยงปลานะครับ แพร้านอาหารก็มีนะครับ ตอนนี้เราถึงจุดลงเรือที่ เราจะต้องเดินไปที่พระธาตุโบอ่องแล้วครับ ตอนนี้กำลังลงเรือแล้วครับ ตอนนี้พี่เขากำลังกำลังมัดเรือให้อยู่ฮะ อากาศเริ่มร้อนแล้วครับ ตอนว่านี่นี่สองสองลำนี่คือมาส่งคนมาเที่ยวอะฮะ เหรอสามลำเลยป่ะ สองลำนี้เหรอเหรอมากันลำละกี่คนฮะเนี่ย อันนี้หกคน อันเนี้ย ไม่เกี่ยวอ๋อวันวันนี้มีแค่หกคน นี่นี่ผมคันที่สองเลยป่ะเนี่ยลำที่สองเลยป่ะ เหรอแสดงว่าคนไม่เยอะครับ ตอนนี้ครับ เราถึง พระธาตุโบอ่องแล้วนะครับ อยู่ที่หมู่สอง บ้านโบอ่องตำบลปีล็อกอำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี เดี๋ยวเราเดินจากตรงนี้ไปนะครับ ประมาณสองร้อยเมตรก็จะถึงวัดแล้ว เนี่ยครับ พอเราข้ามมาที่บ้านโบอ่องแล้วนะครับ ที่นี่ก็จะขึ้นตรงกับ ตำบลปีล็อก อำเภอทองผาภูมินะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน โอ้น่ารักจริงๆเลย นี่อยู่ปออะไรแล้วเนี่ย
มหนึ่งครับ
แล้วเนี่ย
มหนึ่งครับ
เฮ้ยตัวทำไมตัวต่างกันยังอะ ฮะ อยู่โรงเรียนนี้เลยเหรอ
ไม่ใช่นี่นี่ศูนย์เด็กเล็กโรงเรียนใหญ่อยู่ตรงนู้น
อ๋อนี่ศูนย์เด็กเล็ก อ๋อ ตรงนี้เป็นศูนย์เด็กเล็กครับ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านโบอ่อง นะฮะ เนี่ยครับ อยู่อยู่ตรงนี้เลยฮะ ก็คือทางไปพระธาตุก็ต้องผ่านศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ฮะ พระธาตุเข้านี้เลยเหรอ
เข้าเนี่ยอยู่ตรงนี้เองเนี่ย
อ๋อ อยู่หลังป่ามันเนี่ยนะ
ครับ
เที่ยวกับน้ำเชี่ยววันนี้พามาไกลมาที่วัดพระธาตุโบอ่อง ซึ่งการเดินทางเนี่ยจะต้องมาทางอำเภอทองผาภูมิ แล้วก็นั่งเรือที่บ้านท่าแพ
ครับ
ใช่ไหมพี่ แล้วก็นั่งเรือมาอีกประมาณสัก สี่สิบ นาทีนะแล้วก็มาลงที่บ้านโบอ่องหมู่สองใช่ไหมฮะ
ครับ
ตำบลปีล็อก
ครับ
อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีที่นี่จะไม่มีไฟฟ้าจะเป็นแผงโซลาร์เซลล์ทั้งหมดใช่ไหมฮะ
ครับ
การเดินทางจริงๆไม่ยากครับแค่แค่เรานัดเรือให้ได้ แล้วก็นั่งเรือมาร้อนสักนิดนึงใช่ไหมฮะหรือจะมีเรือแบบหลังคาก็ได้ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
พอเรามาถึงที่วัดพระธาตุโบอ่องแล้วนะครับ ตื่นตาตื่นใจกับความสวยงามของพระธาตุ วันนี้ผมมาถึงประมาณบ่ายๆออกจะร้อนนะครับ แต่ว่า มาถึงเหนื่อยแค่ไหนก็ คุ้มกับความสวยงามที่นี่ใช่ไหมฮะ ก่อนอื่นขอแนะนำตัวนิดนึงพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อไก่ครับ
พี่ไก่คนพื้นที่เลยป่ะฮะอยากจะถามพี่ไก่นิดนึงพี่วัดพระธาตุเนี่ยเป็นวัดของของชาวกะเหรี่ยงไหม
กะเหรี่ยง
กะเหรี่ยงทั้งหมดเลยเหรอ
ครับ
อ๋อ คนกะเหรี่ยงที่นี่เกือบทั้งหมู่บ้านเลยป่ะ
ทางหมู่บ้านครับ
หมู่บ้านเลยใช่ไหม ทีนี้เนี่ยเออพี่ผมถามนิดนึงตอนเดินเข้ามาเนี่ยสะพานเนี่ยครับก็คืออันนี้สะพานเก่าเลยป่ะ
สะพานเก่าครับสะพานนี่ตั้งแต่ผมยังไม่เกิดแล้วครับ
สะพานเก่า อ๋อสะพานตั้งแต่ยังไม่เกิดเลยเหรอโอ้กี่ปีแล้วงั้นน่ะพี่อายุเท่าไหร่แล้ว
ครับ ยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสองคือยังไม่เกิดเลย
ยังครับ
สะสะพานใหม่นี่กี่ปีแล้วอ่ะ
มันสี่ห้าปีครับ
สี่ห้าปีเองใช่ไหม ทีนี้พูดถึงพระธาตุนิดหนึ่งความเป็นมาเป็นยังไงพี่พอรู้ไหม
ไม่ค่อยรู้ครับ
ไม่ค่อยรู้แต่ว่าที่เขาบอกว่าเดินมาเนี่ยเป็นสระบัวเนี่ยจริงไหมที่เขาบอกผู้หญิงห้ามเข้าพี่
จริงครับ
เพราะ
มันก็ แบบถ้าผู้หญิงมาก็น้ำจะไม่มีแล้วน้ำแห้งหมดนะครับ
มันแห้งเองมันเลยเหรอ
ครับน้ำในหนองเนี่ยมันจะแห้ง หมดแล้ว
คือผู้หญิงเข้ามาแค่เนี้ยก็ห้าม
ห้ามครับ
ห้ามข้ามสะพานเลยว่างั้นเถอะ เอาเหรอ
ครับ
แล้วน้ำเนี่ยมันเป็นน้ำที่ธรรมชาติหรือว่ามาจากจากน้ำผุดใต้ดิน
น้ำ เป็น ไอเนี้ยมันก็เป็นอย่างเงี้ยมันไม่ไม่แห้งอะครับมันก็เป็นธรรมชาติอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเป็นน้ำธรรมชาติ
ครับ
อ๋อแต่ความเป็นมาคือเขาบอกว่าผู้หญิงห้ามข้ามแต่ผู้ชายข้ามได้หมด
ครับ ครับ
แล้วที่คนที่มาที่นี่ส่วนมากเขามาขออะไรพี่
บางทีก็ขึ้นไปนู่นครับเจดีย์ข้างบนครับไปขอพรอะไรครับจะสมหวังตามปรารถนา
ส่วนมากมาขอพรกัน
ครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
ขอลูก ขอหวย
ไม่ไม่น่าได้ครับแต่ว่าขอลูกนี้ได้
ขอลูกเพราะว่าชื่อเสียงเรียงนามขอลูกมีเยอะเลยใช่ไหมขอลูกกันเยอะเลยนะแสดงว่าคนที่มาที่นี่ก็คือลูกแล้วคนมาเที่ยวแต่ละวันเยอะไหมหรือว่าเฉพาะเสาร์อาทิตย์
ก็พวกมาเรื่อยๆครับ
มาเรื่อย
ครับพักที่โรงเรียนเนี่ยแขกโรงเรียนนะครับ
ๆอ๋อมาพักที่โรงเรียนเลย
ครับ
อ๋อเอ้พี่ผมสังเกตเห็นว่าทำไมเจดีย์นี่เอียงหรือตามธรรมชาติเนี่ย
ตามธรรมชาติครับเหมือนรอยต่อกับหินนะครับเหมือน
อ๋อ
ข้างบนหนักก็มันก็จะเริ่มเอียงครับ
ครับ อืมอืมที่นี่ ช่วงเดือนธันวาเนี่ย มกราอากาศเย็นสบายมากเลยนะ
ครับ
คนมากางเต็นท์ที่โรงเรียนเยอะเลยใช่ไหม
ครับ
อืม
พอตอนนี้อากาศเย็นหนาว
หนาว
ครับ
อืมอ๋อข้างบนเดินไปอีกไกลไหมพี่ไก่
ไม่ไกลครับประมาณสิบนาทีก็ถึง
ประมาณสิบนาทีแต่เหนื่อยหน่อยใช่ไหมหลายขั้นแล้วข้างบนมีมีมีรอยพระธาตุไหม
ครับ มีครับ
มีด้วยใช่ไหมคือคนที่ไปขอคือขอข้างบนนั่นแหละ
ครับขอ
อ๋อ
องค์ เนี่ยครับองค์ เก่าครับ
องค์เก่าอยู่ข้างบน
ครับ ครับ
อืมที่นี่เขามีงานประจำปีอะไรไหมแบบคนมาเที่ยวเยอะๆมีไหม
งาน มีก็งานนมัสการเจดีย์พระธาตุโบอ่องครับ
นมัสการพระธาตุเจดีย์โบอ่องเขามีช่วงเดือนไหน
เดือนมีนาครับ
เดือนมีนาอืม
บางทีก็กุมภาพันธ์มันตรงกับไอ้ขึ้นแปดค่ำเดือนสี่ครับ
เดือนกุมภาแปดค่ำเดือนสี่
ไม่กุมภาก็มีนาเนี่ย
ไม่กุมภาก็มีนาคนเยอะไหม
เยอะครับ
เยอะเลยอ่ะ
ครับ
คือไม่ใช่คนแค่ที่นี่คนข้างนอกก็มา
ครับ
ไหว้พระธาตุกัน
ครับ
อ๋อ โอเคงั้นเดี๋ยวรบกวนพี่ไก่พาขึ้นไปข้างบนหน่อย
ครับ
พี่ไก่จริงไหมครับพี่ที่เขาบอกว่าข้างล่างเนี่ยเป็นถ้ำ
ครับ จริงครับ
จริงเหรอ
ครับ
มันทะลุกันได้หมดเลยเหรอ
ล้มหมดครับ
แต่แล้วแล้วแล้วเคยเคยมีคนเข้าไปไหม
พวกตอนพวกยังเด็กเคยเข้าครับเข้าไป เล่นกันครับ
อ๋อ มันเป็นคล้ายๆ เป็นทรายนะพี่นะ
ครับ
มันไม่ใช่ก้อนหินนะ
ส่วนมากก็ถ้าแบบ มีบุญพอเนี่ย
ครับ
ก็จะเก็บได้อะไรอะไรอย่างครับตรงนี้
เช่นเช่นอะไรครับพี่บุญ
เช่นพระ
ฮะ ถ้ามีบุญพอก็เจอพระ
ครับ
อ๋อนี่ถ้ำตามรูนี้ใช่ไหมที่เขาบอก
ครับ
อ๋อ พี่ไก่เคยได้พระไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคย
ครับ
ถ้าพี่ไก่ได้ แบ่งแบ่งผมนะ เราแบ่งบุญกันไง เฮ้ย
แต่ว่าพวกเคยมาก็เขาเขาเคยเก็บได้อะ
เคยเก็บได้
ครับ
คือเก็บได้ไม่ได้ไปค้นหาใช่ไหมคือเก็บได้โดยบังเอิญ
ครับ
ก่อนเข้ามาเนี่ยครับก่อนข้ามสะพานหรือว่าก่อนขึ้นตรงนี้เนี่ยเขาบังคับถอดรองเท้าทุกคน
ครับ
นะฮะ มันชันนะเนี่ย เอ้านี่เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย พี่ไก่ขึ้นทุกวันอยู่แล้วมั้ง
ครับ
ข้างบนทางจะเริ่มแคบลงนะฮะเนี่ยฮะแค่พอตัว ระวังนิดนึงนะครับ พี่ไก่ข้างบนนี่มีมีมีพระอยู่ไหมฮะ ไม่มี
ไม่มีมีแต่พระพุทธรูปตั้งไว้
มีแต่พระพุทธรูปนี่คือสุดแล้วใช่ไหม อ๋อนี่คือเขามานั่งพักผ่อนตรงนี้ได้
ครับ
โอ้ ไหนพระธาตุอยู่ตรงไหนครับพี่ไก่
เนี่ยครับอยู่ข้างบน
เอาขึ้นไปอีกเหรอ อีกไกลไหม
อยู่ตรงนี้ก็ถ่ายได้ครับแต่ขึ้นก็ได้ครับ
อ๋อ ตรงนี้เอง ตรงนี้เนี่ยมาถึงเนี่ยมาเคาะระฆัง
นี่ครับต้อง
ต้องเคาะกี่ครั้งครับพี่ไก่
สามครับ
สาม
ครับตอนก่อนลงครับค่อย ค่อยเคาะ
อ๋อก่อนลงค่อยเคาะ
ครับ
คือก่อนลงค่อยเคาะไม่ใช่มาถึงปุ๊บเคาะเลยไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
แล้วที่เขาขอพงขอพรกันคือตรงนี้หรือตรงนี้
ตรงนี้ครับนี่ครับ
ฮะตรงนี้เหรอฮะ
ครับ
ผมว่ามาถึงที่เนี่ยครับ ควรจะนั่งพักผ่อนก่อนแล้วค่อยมานั่งขอพร นะฮะแล้วก็ไหว้พระธาตุข้างบน นะฮะ รู้สึกเหนื่อยเพราะว่าทางขึ้นมันจะชันมาก แนะนำครับถ้าทุกคนจะมาเที่ยวนะครับ ติดต่อประสานเรือให้เรียบร้อยแล้วก็มีคนพาขึ้นมาจะได้ถามเรื่องประวัติความเป็นมาของที่นี่เดี๋ยวบางคนหลงใส่รองเท้าขึ้นมาบางคน พาผู้หญิงข้ามบันไดมาเดี๋ยวจะพลาดนะครับ ต้องระวังนิดนึงครับที่นี่มีกฎระเบียบเหมือนกันครับ ตรงนี้เป็นจุดสูงสุดเลยนะครับซึ่งพระธาตุจะอยู่ด้านบน นี่เราอยู่ด้านบนนะครับข้างล่างก็จะมองเห็นสะพานข้ามสระบัวนะครับผม ตอนนี้เรานั่งพักอยู่บนพระธาตุโบอ่องนะครับก็พักเอาแรงนิดนึงพอดีขึ้นมาเนี่ยก็ร้อนด้วยแล้วก็บันไดก็ชันด้วย เดี๋ยวขอถามพี่ไก่นิดนึงนะครับว่า จริงไหมที่เขาบอกว่าหมู่บ้านเนี่ยถ้าจะบวชเนี่ย คือที่นี่ไม่มีโบสถ์
ไม่มีครับ
ไม่มีใช่ไหมแล้วบวชทำไงครับ
ก็ต้องขึ้นมาบวชตรงพระธาตุนี่ครับ
ฮะขึ้นมาบวชที่นี่เลย
ครับ
แล้วต้องขี่คอขึ้นมาไหม
<laughs> เดินได้
เดินก็ได้ใช่ไหมเอาถ้าขี่คอนี่ไอ้คนให้ขี่นี่ก็แย่เหมือนกันใช่ไหม <laughs> อ๋อแล้วคนกะเหรี่ยงที่เนี่ยครับทำอาชีพอะไรเป็นหลัก
ส่วนใหญ่ก็กรีดยางกับปลูกมันสำปะหลังครับ
ก็ประมาณนี้เอ้แต่ผมเห็นต้นทุเรียนด้วยนะ มีด้วยใช่ไหม
ครับมี
บางคน
เพิ่งปลูก
อ๋อเพิ่งเริ่มเริ่มมี
ไม่ เพิ่งจะเริ่มครับ
อ๋ออืมอืม ถามพี่ไก่นิดนึงในฐานะเป็นคนที่นี่ครับคนที่บ้านโบอ่องเนี่ยอยากให้คนมาเที่ยวที่พระธาตุเยอะๆไหม
อยากครับ
อ่าแนะนำได้ต้องต้อง ระวังอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยพี่ไก่มีอะไรแนะนำไหม
ก็อย่างแรกก็ <coughs> แนะนำให้ขึ้นมานมัสการเจดีย์พระธาตุโบอ่องก่อนนะครับ
ครับ
แล้วก็ ต้องตามทำตามกฎนะครับห้ามผู้หญิงเข้ามาผ่านครับ
ห้ามผู้หญิงเข้ามาในพระธาตุ
ครับ ครับ
อะไรอีกครับ
แค่นี้ครับ
รองเท้าไหมอ่ารองเท้าอย่าพลาดนะ
อ่าลองลองลอง ครับรองเท้าถอดครับ
เออ ต้องถอด อืมแล้วขึ้นมาขอพร
ครับ
อ่าแล้วก็ก่อนลงเคาะระฆังสามครั้ง
ครับ
ใช่ไหม อันนี้เลยนะ อันนี้เหลืออันนี้สามสองอัน
อันไหนก็ได้ครับ
อ๋อสามครั้ง
ครับ
สวยงามมากครับ พระธาตุโบอ่องก็แนะนำให้มานะครับ ก็ปฏิบัติตามกฎระเบียบนะครับ ที่นี่ก็คือห้ามผู้หญิงผ่านและลงห้ามลงไปในสระด้วยนะครับ ห้ามนำสิ่งมึนเมาขึ้นพระธาตุห้ามนำขยะลง สระและบนพระธาตุและกรุณาถอดรองเท้าด้วย ก็คือปฏิบัติอย่างเคร่งครัดสำคัญสุดนะครับ คือข้างบนเนี่ยระฆังเนี่ย รัชกาลที่ห้า เป็นผู้ถวายให้นะครับ จะมีสลักอยู่บนระฆังด้วยนะครับ ดูดีๆนะครับ ตอนกลับสบายหน่อย อะมีซาเล้งมาส่ง ตอนนี้เรากำลังนั่งซาเล้งไปที่ท่าเรือนะครับ เราออกมาจาก วัดโบอ่องนะครับกำลังมุ่งหน้าไปที่ท่าเรือแล้วครับ เขาบอกว่าปีนี้น้ำที่เขื่อนน้อยครับ ปกติแล้วเนี่ยถ้าน้ำเยอะๆจุดที่เรานั่งมอเตอร์ไซค์ตรงนี้ครับ ตรงซาเล้งตรงนี้ก็คือท่วมหมดเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อืมท่วมหมดเลย
โอ้ย
โอ้ โอ้ โอ้โห
จะเอาให้ขึ้นเรือเลยเนี่ยแหละ
เออนี่พี่เขากล่าวว่าส่งแบบขึ้นเรือได้เลยฮะเนี่ย โอ้โห ผมช่วยค่าน้ำมันครับพี่ตะ
ไม่ไม่ต้อง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่ไม่เป็นไรเอาไปครับพี่
ผมช่วยผมช่วยค่าน้ำมันไม่เอาไม่เอาแล้วเดี๋ยวมาเจอกันอีกเดี๋ยวเราเจอกันอีกขอบคุณมากครับพี่ตะ
น่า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  น้ำมัน ครับผม
ขอบคุณมาก
โชคดีโชคดี
พี่พี่ตะกล่าวว่าส่งขับขึ้นเรือได้เลยฮะเนี่ย
เดี๋ยวมันจะ
<laughs> เดี๋ยวเราจะขึ้นเรือแล้วครับ หมู่บ้าน
นี่กลางกลางกันได้ไหมเนี่ยไม่มีไม่มีเก้าอี้เลยใช่ไหม
โบอ่อง
ไม่มีฮะ ต้องนั่งนั่งพื้นน่ะดีไม่เมื่อย
เดี๋ยวเรานั่งเรือต่อแล้วครับ ตอนนี้เรากำลังออกจากหมู่บ้านโบอ่องนะครับ แล้วเดี๋ยวก่อนที่จะไปที่ ท่าเรือบ้านท่าแพ เดี๋ยวเราจะแวะไปกินข้าวที่ร้านอาหารแพมาลัยก่อนนะครับ ห่างจากนี่ประมาณสิบนาที นะฮะเดี๋ยวตามกันไปเลยนะครับ
ปลาเขามีนะเนี่ยปลาขายอะไม่เอาไปกินนะ
ตอนนี้เราอยู่บนแพครับ ซึ่งบนแพเนี่ยมี ปลาให้ชม
อืม นี่มันเล็กเทล
อันนี้เขาเรียกปลาอะไรฮะ
เล็กเทล
เล็กเทล อืม มองไม่ค่อยเห็นนะ
มองมองมองริมนี้มองริมนี้เออเออ
โอ้ตัวเบลเริ่มเลยนะ
อันนี้เล็กเทล
เล็กเทล เขาเรียกเล็กเทล นี่ฮะ โอ้โห
เยอะเยอะ
ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่มากครับ ใหญ่มากครับ โอเคครับ ไปจุดอื่นต่อก็ได้
นี่นี่
อันนี้ปลา
ปลาคาร์ฟ
อันนี้ปลาคาร์ฟ โอ้ โอเคครับ อันนี้ปลาคาร์ฟเหมือนกัน
เหมือนกัน ทางเดียวกันนั่นแหละ
อืม
มีมีผสมกันมั่งอะไรมั่ง
อ่าอ่านี่ก็ปลาคาร์ฟ
มีมีปลาลงปลาแรด
ครับนี่เลี้ยงเลี้ยงขายเหรอ
ปลาแรด
ก็ขายก็ซื้อขายเขาเขาขาย
ผมว่าเลี้ยงเลี้ยงทำอาหาร
อืม
โอ้ยร้อน
อืม คือเขาเลี้ยงอยู่ในแพเลยนะครับ เป็น
เอาไว้ไว้
ที่ที่นี่คือเป็นเป็นที่พักด้วยไหมครับ
ใช่ครับก็จองได้เป็นลายหัวก็ได้เป็นเป็นหลังก็ได้อะไร
อืม ที่นี่เขาเป็นที่พักด้วยนะครับ ที่แพแพชื่ออะไรนะ
แพมาลัยครับ
แพมาลัยนะฮะ เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังไปดูปลาช่อนอเมซอนใช่ไหมครับ
ช่อนเมตอนนะแต่ว่ามันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย แต่ตัวมันใหญ่อะ
อืม
น้ำมันขุ่นอะไรเงี้ย
น้ำมันขุ่น
จริงแดดเปรี้ยงๆมันน่าจะขึ้นมานะเดี๋ยวมันก็ขึ้นเนี่ยเนี่ยดำๆเงี้ย
อืม ครับ
นี่คือการมันกระโจนใช่ไหม
ใช่ เนี่ยดำเนี่ยอยู่ใต้เลย
อืมอยู่ข้างล่างเลยนะปลาช่อนอเมซอน
ไม่ยอมขึ้นมา ปกติแดดงามๆเงี้ยมันสวยนะ
ครับ
ทำไมมันไม่ขึ้นมาล่ะ
อืม ปลาช่อนไม่ขึ้นมาให้ดูครับ เป็นแพกลางแม่น้ำเลยนะครับ อยู่ใน กลางแม่น้ำเขื่อนวชิราลงกรณ์นะครับ เป็นร้านอาหารแล้วก็จะเป็นที่พักอยู่ที่นี่พร้อมเสร็จสรรพเลยนะครับ เนี่ยฮะที่พักปลูกต้นใบเตยนะครับ แล้วก็เลี้ยงปลาสวยงามเอาไว้โชว์ แล้วก็ปลาบางส่วนก็ สำหรับทำอาหารที่นี่ด้วยนะครับ บนแพ เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตเลยครับ เพียบเลยฮะเขาเลี้ยงปลาอยู่ในแพ ก็มีปลาบู่ด้วยแล้วก็ปลากระเบนด้วย อันนี้เลี้ยงไว้ขาย
ปลาบู่ช่องนั้นเอาไว้ทำกับข้าวให้ลูกค้า
อ๋อทำกับข้าวให้ลูกค้าเลย
ครับซื้อจากชาวบ้านที่เขาหาได้มาเนี่ย
อ่าหามาก็มาขายให้เรา
ครับ
อ๋อ ครับพอแวะมาที่นี่นะครับก็จะด้วยความที่ที่นี่เป็นแพนะครับอาหารทุกอย่างก็จะเน้นเป็นปลาอันนี้เขาเรียกว่าปลาคังผัดฉาเนี่ยครับปลาคังผัดฉาเนี่ยครับ ปลาคังผัดฉาอันนี้ทอดมันปลากาย ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นต้ม ต้มยำปลาคังเหมือนกันเนี่ยฮะ ผมชอบมากครับน้ำน้ำรสชาติดีมากครับ อืมอร่อยครับอร่อยนี่ทอดมันปลากาย ร้อนๆครับ อืม อืม อร่อย อืม ถ้ามาเจดีย์วัดโบอ่องแล้วนะครับถ้ามีโอกาส ให้แวะมาทานอาหารที่นี่ สด บรรยากาศดีเพราะว่าที่นี่เป็นแพทั้งหมดเลยครับ มา ทานด้วยกันครับผมเชิญ ตอนนี้กำลังออกเดินทางออกเดินทางจากแพ มาลัยนะครับที่เป็นร้านอาหารนะครับเพื่อจะกลับไปที่ท่าเรือ บ้านแพต่อไป อาหารอร่อยมากครับสด เนี่ยครับ บรรยากาศของแพ ถึงแล้ว สุดยอด ลำนี้ครับที่ไปมา พระธาตุโบอ่อง สุดยอดมากสวยงามทริปนี้ ไปพระธาตุโบอ่องมาครับสวยงามมากสนุกการเดินทางก็ต้องขอบคุณพี่ธมนะครับ
ครับผม
ถ้าใครสนใจจะมาเที่ยวก็ติดต่อพี่ธม
ครับ
ที่บ้านท่าแพซอยสามได้เลยใช่ไหมครับ
ครับ ครับผม
อ่าฮะ
วิวสวยครับ
มี มีอะไรแนะนำไหม สำหรับคนที่จะมาเที่ยว
บอกเบอร์บอกเบอร์
ก็เบอร์นะครับ
ครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
สี่สามหก
สี่สามหก
สองหกสามห้าครับผม
สองหกสามห้า
ใครจะล่องเรือใครกินอาหาร
อ่า
ครับมีแพ
อ่าบอกเลย
ลากมีมีอะไรมีมีครับ
มีหมดเลย
ครับถ้ามาเยอะมาอะไรเงี้ยมามาได้ครับ
โอเค ก็ให้ติดต่อพี่ธมก่อน
ได้ครับ
นะฮะโอเคงั้นทริปต่อไปน้ำเชี่ยวพาไปเที่ยวที่ไหนขอให้ติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับผมบ๊าย
คร
ครัับ
บ
บาย